เอาละครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่จุดชมวิวอีกที่หนึ่งณใจกลางเมืองหัวหิน อยู่ที่วัดเขาสนามชัยนะครับ วันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์คันนี้มา ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับผมเส้นทางในการที่มาวัดนี้นะครับ เส้นทางหัวหินปานนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือพอดีเลยนะครับผมก่อนถึงสวนสนปฏิพัฒน์ครับ วัดแห่งนี้เงียบสงบ และก็มีวิวที่สวยงามมากๆเลยครับผม เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตามมาชมกันต่อนะครับเห็นศาลาฝั่งซ้ายมือแล้ว ก็ต้องวนรถไปทางซ้ายนะครับ จะมีลูกศรตามลูกศรไปได้เลยนะครับผม จะมีที่จอดรถอยู่ สามารถจอดรถบริเวณแถวนี้ได้เลยนะครับ และเดินทางเท้าต่อขึ้นไปอีกประมาณ 160 เมตรเองก็จะเห็นเจดีย์พร้อมกับวิวที่สวยงาม
เท่าที่สัมภาษณ์พระมาพระท่านบอกว่า เขาจะพากัน มาเรียนที่นี่นะครับ พระหลาย ๆ องค์จะมาเรียนที่นี่ก็คือมาเรียนบาลีที่นี่ แล้วก็ไปสู่วัดต่างๆ เห็นว่าประมาณนี้นะครับ ก็คือพระหลาย ๆ ที่ก็จะมาเรียนบาลีที่นี่ครับพูดง่ายๆว่าเขามาเรียนบาลีกันที่นี่ครับผมที่วัดนี้ครับ ไปดูวิวกันครับ แต่ทางขึ้นก็คือชันพอสมควรเหมือนกัน แต่ต้องเดินไปอย่างเดียวนะครับ รถต้องจอดไว้ตรงนี้นะครับ ครับทางขึ้นนะครับผม ทางขึ้น ตรงนี้ก็เนี่ยครับเป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินขึ้นไปครับผมเส้นทางถือว่าชันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ก็เดินง่ายครับ ครับ พระท่านก็เดินขึ้นเดินลงเช่นกันครับ ถ้าเราเหนื่อยนะครับ ก็ พักตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อดูวิวก่อนนะครับ ครับเดินไม่ได้แป๊บเดียวเหนื่อยแล้วนะครับ นั่งก่อนนะครับ ไม่ค่อยออกกำลังกายครับ อย่างนี้แหละครับ เหนื่อยแล้ว ไปกันต่อครับ ลุย ทางตรงนี้เป็นกุฏินะครับ เป็นกุฏิ เดินขึ้นนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ยังเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ห้องน้ำครับ โอ้นี่ครับห้องน้ำ ก็ถ้าใคร ทนไม่ไหวก็ต้องนี่เลยนะครับ แดนสุขาวดี ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นไปแทงน้ำนะครับ แต่เราไปเส้นนี้นะครับ เพื่อไปไหว้พระธาตุข้างบนนะครับ ครับ นี่เลยครับผม เขาบอกว่าให้ถอกเกอะอยู่ตรงนี้นะครับ ถอกเกิบให้ดีนะครับ เนี่ยครับ พระท่านเขาก็ทำเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ว่าให้เถาะเกิบไว้ตรงนี้นะครับ ครับ ถอดเกิบไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ กรุณาถอดเกิบนะครับ ครับเราก็เดินขึ้นไปที่พระธาตุนะครับ นี่ก็สามารถไหว้พระได้นะครับ มีพระอยู่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุนะครับ ออกเส้นทาง คือมา ตกเย็นหน่อยนี่คือผมชอบตรงที่ว่า วิวสวยมากครับผม โอ้ สวยมากเลย พระธาตุอยู่ข้างบนแล้ว โอ้โห สีสวยเลย ครับ สาธุครับ สาธุครับ
มาจากไหนกัน
ในเมืองครับ ชอบขอบค่ำ โอ้ยสวยมากเลย สวยมากๆเลยครับ โอ้โห อยากบอกว่าสวยมากเลยครับ ในตาเปล่า ครับพระสมสารีริกธาตุที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ดูครับ โอ้สวยงามมากครับ โอ้ย สวยมาก โอ้ สวยจริงๆ ครับ สองข้างทาง อันนี้เป็นธง ถ้าเรามองไกลๆก็จะเห็นว่าธงจะโบกสะบัดตลอดนะครับ ดูวิวครับ วิวทั่วเมืองเลยครับ นี่คือพระธาตุนะครับ ธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ เคยมาขอพร และประสบความสำเร็จครับ แต่ว่าต้องขอไม่เกินแรงบุญของเรานะครับ เดินอ้อมพระธาตุครับ เดินอ้อมพระธาตุ เดินอ้อมพระธาตุ มีเงาของพระธาตุ สุดยอดจริงๆ ครับ นี่คือคำบูชา ลมสารีริกธาตุนะครับ สวยงามมากครับ
ตามมาดูที่ประจำของผมครับ ที่ผมชอบมานั่งเป็นประจำครับ เดินตามมาเลยครับ ตรงนี้เลยครับผมชอบมากเลยครับตรงนี้ มุมดีมากๆเลยครับลมโกกเย็นตลอดเลย แล้วก็จะเงียบมากครับ นั่งแล้วรู้สึกโอ้สบายมากเลยครับ นั่งไปชมวิวไปครับดูวิวตรงนู้นดิครับสวยมากๆเลย ลองชมบรรยากาศนะครับ
ตรงนี้ก็พระท่านนั่งสมาธิอยู่นะครับ แต่ไม่กล้าไปกวนเขา เป็นมุมที่เงียบสงบมากๆเลยครับ ก็แค่ว่าต้องเดินอ้อมไปตรงนู้นนะครับ จริงว่าจะเดินไปครับ แต่ว่าเห็นพระท่านนั่งอยู่ก็ไม่กล้าไปกวนท่านครับ ท่านนั่งสมาธิ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ผมพาไปนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ที่พระท่านได้นั่งสมาธิกันครับ แต่ว่า พระท่านได้เดินไปแล้วครับ เราก็เลยเดินมาได้ครับ กล้องระวังนะครับ บันได มีกระบองเพชรเยอะมากเลยครับ สาธุ สา วกว้างมากๆเลย โอ้ กว้างมากๆเลย นั่งสมาธิตรงนี้นะครับ อะไรที่แบบ วิวสุดๆจริงๆครับ 360 องศาโอ้โหตรงนี้สวยมากครับ สวยจริงๆครับตรงนี้บอกเลย โอ้มันเงียบสงบมากๆเลยครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามุมมันแคบ แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้จริงๆครับ มันอธิบายไม่ถูกครับ ต้องมาเห็นด้วยตัวเองครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือนี่เขาใช่ไหมครับ เขานี่ครับทะเลครับด้านหน้านี้เลย เราเห็นชัดๆเลยครับ แล้วก็มีลมโบกสะบัดตลอดครับ เย็น ออกซิเจนเต็มที่เลยครับผม ดีมากเลยครับ แนะนำเลยครับ แนะนำ นี้ ชอบโดยส่วนตัวครับ ชอบจากใจเลยครับวัดนี้ ชอบจริงๆ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้วนะครับผม เพราะว่า วัดเขาก็มีเวลาของเขาในการปิดเปิดนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่เลทกันเกินไปแล้วนะครับผม เราต้องกลับแล้วครับผม ครับผม วันนี้ผมได้พามาชมที่วัดเขาสนามชัยเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงถ้า ท่านว่างๆนะครับ มาเที่ยวตรงนี้ได้นะครับผม วัดเขาสนามชัยหัวหินนะครับ อยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะครับผม ครับ ผมชอบมากโดยส่วนตัวนะครับก็คือชอบที่วัดนี้มากๆไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมชอบก็ ดีใจครับผม ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ